ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พีชนะคะ PEACHJULIETTE ค่ะ วันนี้หยิบไอเทมนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือ Biotherm Life Plankton Elixir นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าดีงามมากๆค่ะ คำเคลมของเขานะคะก็คือผิวเรียบเนียนกระจ่างใสอิ่มฟู แล้วก็รูขุมขนเล็กลงอีกด้วยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว เป็นเซรั่มที่เหลวแต่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ และกลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยเป็นเอกลักษณ์ของ Biotherm เนาะ ตัวนี้ค่ะมีส่วนผสมของ Life Plankton เข้มข้นสูงสุดนะคะ เพื่อให้ผิวเนี่ยแข็งแรงจากที่เคยแพ้หรือมีรอยแดง ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ฟื้นฟูผิวเสริมปราการให้ผิว ผิวจะสุขภาพแข็งแรงค่ะ เสริมด้วยอีกนะคะด้วยกรดไฮยาลูโรนิกค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นทั้งโมเลกุลใหญ่และโมเลกุลเล็กเลยทีเดียว ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำดูแน่นเต็ม แล้วก็ตัวนี้นะคะที่สำคัญเนี่ยจะช่วยเติมริ้วรอยให้ผิวกระชับไม่หย่อนคล้อยด้วยค่ะ วิธีการทาของพีชนะคะก็คือจะดึงหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ หน้าจะได้ไม่เหี่ยวไม่ย่นเนาะ มีส่วนผสมเพิ่มเติมของวิตามินซีนะคะ เป็นต้านอนุมูลอิสระให้แก่ผิวเนาะ ยับยั้งการผลิตเม็ดสี ตัวนี้ช่วยให้ผิวกระจ่างใสมีออร่าด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็มี Bifida Ferment Lysate นะคะ ตัวนี้เป็นการสกัดจากกระบวนการหมักชีวภาพนั่นเองนะคะ ซึ่งช่วยรักษาสมดุลของแบคทีเรียที่ดีให้ผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ถึงเซลล์ผิวและลดริ้วรอยด้วยจ้า ก็เมื่อกี้นะคะจะเป็น before after ค่ะ และนี่นะคะเป็นทริคของพีชเองที่ทำยังไงให้ผิวฟื้นฟูได้ดี เซรั่มซึมได้ลึกขึ้นนะคะ ก็คือว่าใช้เจ้าหินกลิ้งตัวนี้นะคะ กลิ้งไปค่ะ เพื่อเพิ่ม circular motion ของ blood เรานะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งปลั่งสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับผลลัพธ์หลังการใช้งานนะคะ พีชใช้แค่ เจ็ด วันเนี่ยผิวก็คือนุ่มฟูอิ่มมากๆเลย รักผิวตัวเองมากตอนนี้ใครที่สนใจเดี๋ยวแปะไว้ให้ใน description นะคะ